เราจะแก้ทรงกางเกงให้สวยๆแบบนี้มีขั้นตอนอย่างไรมาดูกันเลยจ้า กางเกงนะคะ ลูกค้าส่งมาต้องการให้เล็กแก้ไขให้เล็กลงนะคะ ทั้งทรงทั้งตัวเลยนะ เนี่ยตัวนี้นะเขาขีดมาแบบนี้ต้องการให้แก้ให้เล็กลงเท่าที่เขาขีด อาจจะแก้ไม่ได้นะ แต่ก็เล็กลงพอสมควรแก้ตัวเขียวนี้นะคะ เราก็มาเช็คดูว่าลูกค้าต้องการปลายขาเท่าไหร่นะคะ ต้องการปลายขาอยู่ที่แปดนิ้ว เราก็วัดจากขาเดิมเข้ามาเลยนะคะ ตัวนี้วัดเข้ามาข้างละนิ้วครึ่งนะคะ จากเส้นที่เขาโค้งมาเย็บมาที่แรกนะ พอเราเช็คได้แล้วเราก็เอาขา ตะเข็บขาใต้ขาสองข้างมากัดรวมกันแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลย ปัดเนื้อผ้าออกไปให้หมดไม่ให้เหลือมากองตรง ส่วนที่เราจะทำงานนะคะ กัดกัดกัดไล่ผ้าปัดออกไปให้หมด นะคะ การขีดในผ้ากับขีดในกระดาษไม่เหมือนกันนะ ขีดในผ้าจะยุ่งยากกว่านิดนึง เราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งมาวางนะคะ ส่วนที่โค้งๆตะเข็บตรงเป้าใช้เส้นเดิมนะคะ ส่วนตะเข็บ ที่เราจะขีดเก็บเข้าเนี่ยให้ใหญ่เข้าไปตามตรงแนวปลายขาเลยนะ ตรงปลายขาเนี่ยเราเก็บเข้ามาข้างละนิ้วครึ่ง เราก็ขีดไว้นะคะ ติ๊กไว้ ขีดเด้งด้วยนะ ไม่งั้นเราจะเย็บไม่ได้นะคะ พอเราได้แล้วหนึ่งเส้นหนึ่งข้างเราก็พลิกข้างนะคะ พลิกด้าน เอามาขีดอีกด้านหนึ่งเพื่อให้ที่ เห็นรอยช็อคแล้วเราจะได้เย็บง่ายนะคะ ขีดทุกชิ้นเลยของผ้านะคะ ขีดกดกดกดไม้บรรทัดไว้แล้วก็เอาชอล์กสอดเข้าไปนะคะ ขีดขีดขีดนะคะ ให้มีเส้นพอประมาณให้เราเห็นได้พอคร่าวๆ เส้นอาจจะไม่ตรงเป๊ะเราต้องมาแต่งที่หลังนะคะ อ่าเนี่ยแล้วเราก็จะมาแต่งนะ มาแต่งโดยการขีดให้ชัดๆขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเราได้เส้นที่เราต้องการแล้วนะ ตรงตะเข็บเป้าเราใช้เส้นเดิมนะคะ แล้วเราก็โค้งโค้งไล่ลงมานะ จากนั้นเรามาทำที่ตะเข็บข้างนะคะ ตะเข็บข้างเราก็จับเหมือนกัน เอาเส้นที่เขาโค้งมาน่ะ ให้เท่ากันแล้วเราก็กัดเข็มหมุดไว้ไม่ให้ผ้าดิ้น ถ้าหากว่าเราไม่กัดเนี่ยเขาจะดิ้นไปดิ้นมาหรือเราจะขีดทีละข้างอ่ะ ก็จะไม่เท่ากัน เนื้อผ้ามันมีการไหลนะคะ จากนั้นใช้ไม้บรรทัดโค้ง วางส่วนที่โค้งอ่ะตรงแนวสะโพกของลูกค้า เพราะว่าลูกค้าไม่ได้เก็บสะโพกนะคะ แล้วเราก็ขีดหักเข้ามาในตัวเนื้อผ้าเห็นไหมคะ พอหักขึ้นมาได้ประมาณนิดนึงประมาณใต้สะโพก แล้วเราก็หันไม้บรรทัดออก แล้วเราก็ขีด ขีดไว้คร่าวๆลงมาประมาณเหนือเข่า จากนั้นเราก็มาเก็บจากใต้ขาตีตรงขึ้นไปเชื่อมกัน ตรงส่วนที่เราวางไม้บรรทัดโค้งหายลงมานะคะ กรณีเก็บแบบนี้จะทำให้เนื้อผ้าใต้ก้น ถูกเก็บเข้าไปนิดนึง ใต้ก้นของลูกค้าเนื้อผ้าจะไม่กองและเหลือนะ ถ้าเป็นทรงขาเล็กจะเก็บเยอะกว่านี้นะคะ นี่เป็นกระบอกตรง ขาใหญ่แปดนิ้ว พอเราขีดได้หมดทุกเส้นแล้วเราก็มาเย็บตามเส้นที่เราขีดไว้นะคะ การเย็บเราจะผลักผ้าเข้าไปในตีนผี เราจะเย็บ บนลงล่างหรือล่างขึ้นบนก็ผลักผ้าเข้าหาตีนผีเหมือนกัน เพราะว่า ตีนผีจะถีบผ้าชิ้นบนริ้วลงมาจะทำให้ขากางเกงบิดนะคะ ปลายขาเราเด้งออกนิดนึง ถ้าเราไม่เด้งเดี๋ยวเวลาเราพับปลายขาจะมีปัญหานะคะ การเย็บเนี่ยผลักผ้าเข้าไปในตีนผี ผลักชิ้นบนนะคะ ผลักเข้าไป แล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยควรจะกองอยู่บนหน้าจักรนะ จะไม่ให้ห้อยลงมานะคะ ถ้าผ้าห้อยเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักทิ้งตัวแล้วผ้าจะเย่อกันกับตีนผีเนี่ยจะทำให้ มันริ้วมันบิดได้ ตะเข็บใต้ขาเย็บสองครั้งนะคะ ลึกลงไปประมาณห้านิ้ว กันตะเข็บ ใต้เป้าใต้ขาของลูกค้าแตก เย็บสองเส้นสองครั้งทุกครั้งที่เย็บกางเกง เนี่ยเราต้องผลักผ้าเข้าไปนะคะ ไม่งั้นเขาจะริ้วลงมาทิ่มลงมาที่ข้างล่าง แล้วก็จะทำให้ขากางเกงบิดนะ ก่อนที่เราจะเย็บขาอีกข้างหนึ่งเห็นไหมคะ เราได้ขาข้างหนึ่งแล้ว ว่าขนาดใหญ่เท่าไหร่เราเราก็เอาขาอีกข้างหนึ่งเนี่ยมาเทียบนะคะ มาเทียบมาทาบดูก่อนว่าที่เราขีดไว้เนี่ยมันเท่ากันไหมถ้าหากว่าไม่เท่าต้องเอาขาที่เราเย็บเสร็จครั้งแรกอ่ะเป็นเกณฑ์นะคะ เราก็เย็บอีกข้างหนึ่ง จะทำให้ความใหญ่ของปลายขาเนี่ยเท่ากัน ถ้าเราไปยึดติดกับเส้นที่เราขีดบางทีมันใช้การไม่ได้นะ เพราะว่าเนื้อผ้ามันจะดิ้นไปดิ้นมาไม่เหมือนขีดในกระดาษนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปโพ้งเราก็เช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะ เย็บเสร็จแล้วอ่ะ การแก้ทรงกางเกงอ่ะเช็คแล้วเช็คอีกนะคะ เพราะว่ามันจะยากไม่ใช่ ง่ายนะ ใช้เวลาพอสมควร ถ้าเย็บ ทำเสร็จทุกขั้นตอนไปแล้วขาไม่เท่ากันมันรื้อใหม่มันยากนะ เช็คไปก่อน จากนั้นเราก็โพ้งนะคะ ไม่ต้องไปตัดผ้าด้วยกรรไกรนะคะ ใช้ตีนผีตัดเลย เผื่อตะเข็บไว้เยอะๆ ประมาณหนึ่งตีนผีใหญ่อะ เผื่อลูกค้าน่ะต้องการแก้ออกนะคะ ขณะที่โพ้งก็เอามือสอดผ้าข้างล่างไว้นะ ดันไว้ เดี๋ยวจะไปใบมีดจะไปปาดเนื้อผ้าข้างล่างนะคะ ขาดไปอีกนี่ หัวร้อนเลยนะช่างอะ จากโพ้งสี่เส้นเขาจะมีใบมีดไว้สำหรับตัดเนาะ จากโพ้งสามเส้นเขาก็มี แต่ว่าบางทีใบมีดไม่คมก็จะไม่สวย ตัวนี้เราไม่ได้เก็บสะโพกนะ มันไม่เกี่ยวกับเราถ้าหากว่าสะโพกคับนะคะ จากนั้นเราก็มาเช็คอีกทีนึงนะ โพ้งเสร็จแล้วก่อนจะไปรีดก็มาเช็คอีกทีเนี่ย เนี่ยจับ เขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้นะคะ เนี่ยเราก็ไปวางบนพื้นที่ที่เรียบๆ เช็คดูความใหญ่ของขาสองข้างเนี่ยว่าเท่ากันไหมนะ เนี่ยจับดูจับเนื้อผ้าปัดออกไปให้หมดเลยนะคะ ลูบลูบลูบปัดออกไปให้หมดเลยเช็คดูนะ เนี่ย ถ้าหากว่ายังไม่เท่าเราก็ต้องไปเก็บข้างใดข้างหนึ่งที่ยังใหญ่กว่าเนี่ยให้เท่านะคะ เช็คเป็นสิบกว่ารอบอะกว่าจะเสร็จตัว อันนี้ยังใหญ่กว่าเห็นไหมคะ ตัวผ้าชิ้นล่างยังใหญ่กว่านิดนึงเราก็ไปเย็บให้เรียบร้อย เย็บเรียบร้อยแล้วเราก็ เนี่ย มาเช็คอีกทีนึงพอเช็คได้ที่แล้วเราก็ไปโพ้ง ตะเข็บปลายขานะคะ เพื่อที่จะพับเย็บ แล้วเราก็มาเก็บตะเข็บเป้านะคะ เนี่ย ตะเข็บเป้ากรณีที่เราจะเย็บเราก็เอาขาเนี่ยเข้าไปใส่ในข้างเดียวกันแบบนี้นะคะ ซ้อนเข้าไปในข้างเดียวกันแบบนี้เนี่ยแบบนี้ รอบเป้าจะเย็บง่าย ไม่ใช่ปล่อยให้ขาสองข้างกลางออกมาจะเย็บยากนะ รอบเป้าเราจะเช็ครอบเป้ายาก ตะเข็บใต้ขาปัดไปทางชิ้นหลังนะคะ ปัดตะเข็บไปทางชิ้นหลังของตัวกางเกง ตอนที่เราจะเย็บตรงเป้าตรงเนี้ยเราดูตะเข็บใต้ขาให้เรียบร้อยนะ ถ้าเราเย็บ อ่าไม่เรียบร้อยเนี่ย มันจะตึงหลังได้นะคะ เย็บขึ้นมาบน ยาวมาที่ตะเข็บเป้าหลังเลยเผื่อแตกนะคะ กันเหนียวให้ลูกค้าแล้วก็มาเช็คดูนะ ถ้าหากว่าไม่ล้างไม่ตึงแล้วเราก็เย็บทับอีกครั้งหนึ่ง เย็บสองครั้งนะคะ แล้วก็ไปโพงให้เรียบร้อยนะ ก่อนที่เราจะไปโพงเราก็เช็คดูตึงไหมลังไหมนะคะ พอไม่ตึงไม่ลังเราก็ไปโพงตะเข็บให้เรียบร้อยเนี่ย เห็นไหมคะ ไปโพงตะเข็บโพงตะเข็บเป้าเรียบร้อยโพงปลายขาเราก็มาพับเย็บปลายขาเลยนะคะ พับใหญ่ๆนะเพราะว่าจะทำให้เนื้อผ้าเนี่ยมีน้ำหนักถ่วงตัวกางเกงลงมาขาจะได้ไม่บิดไม่ย้วยนะคะเวลาลูกค้ายืน จากนั้นเราเสร็จเรียบร้อยเราก็มารีดที่เรียบร้อยแล้วเราก็มาเช็คดูกับตัวที่มันใหญ่อยู่นะคะตัวที่ลูกค้าส่งมาว่าจะแก้เข้าให้เล็กอะ่ะ แต่ตัวสีเขียวนี่เราแก้แล้วเนาะเช็คแบบนี้ยุ่งยากอาจจะไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเราก็เช็คอีกวิธีหนึ่งนะ ให้เห็นกันชัดๆว่ามันเล็กลงขนาดไหนนะคะ เนี่ยจับแบบนี้นะคะจับขอบให้เท่ากันนะคะจับตะเข็บข้างให้เท่ากันแล้วจะเห็นเหลือแบบนี้เห็นไหมคะเนี่ย ว่าเราเก็บเข้าไปได้ขนาดไหนเยอะขนาดไหนนะเนี่ย เสร็จแล้วก็จะสวยแบบนี้แหละจ้า